โจเอ
หาแฟนไม่นอนหรอ
จะนอนหรือไม่นอนเฮ้ยมีแต่เพื่อนผู้ชายว่างั้นอะ
เออวะ บนนอน
อย่างเกมอะ
ไม่แฟนแล้วหรอ
มีแต่เพื่อนผู้ชายว่างั้นอะ
วันนั้นกูกดไปเจอผู้หญิง แล้วก็อะไรวะ กูพูดกับเขาเมียพอดีเมียกูตื่นมาได้ยิน
อืม มึงเนี่ยมันเผลอไม่ได้ หาเรื่องหาแล้ว
I got 5 eliminations just now.
ไปไกลจากพี่เลยนะ พี่ไม่ชอบนะ เดี๋ยวพี่เอาโอริโอให้กินนะ
โอ้ยโยโอ้ยโย
นอนรอไหมอ่ะ
We will be taking off soon.
ฟันโอได้ปะ
Be prepared.
เดี๋ยวพี่พาไปดูเหลือง
เหนื่อย เอาไหม เมื่อกี้ได้กี่คิวเอง
ผมได้ให้
ตาเนี่ยเอาสัก 20 คิว
พี่ได้กี่คิว
โหให้ไม่ได้เด้อเพื่อนสัก2 คิว
ลาหายมา14 ปีกว่าจะมาเล่น
โอเค go
เต็มเลย
เต็มอยู่แล้วล่ะ
บ้านกลาง
บ้านเล็กกลางเนี่ย ต่อที่มันต่อบ้านใหญ่
โอ้โห
เออมันยิงกันเลย
สัตว์เต็มเลยสัตว์เอ้ย
Help!
คนบินมา
เฮ้ยไอ้เหี้ย2 ตัว ยิงได้ตัวเดียวไง
ไหนวะ บ้านนี้
Help! Watch out!
หายิงห่าอะไรวะเนี่ย
ช่วยเลยเดี๋ยวเล่น
มีคนมาวะเพื่อน จากข้างนอก
ไม่มี
ไปเลยไปเลยมีข้างนอกข้างนอกข้างนอกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มาหาหน่อย ลงมาหาหน่อย
ใครโดนวะ
ยังไงล่ะ ตีเคลียร์ดิ ชุบเพื่อนก่อน
มื้ออื่นมีเวียกเช้าใด จบอีนอน
ตรงนี้
Marked a location.
มาดี
เจ๋งแจ๋ว
หน้ากูหน้ากูตัว หนึ่ง
Marked a location.
พวกกูมันซ้อนกันเร็วจัดไอ้สัตว์
ของจริง
เฮ้ยเต็มเลยเพื่อน
เฮ้ยตัวนี้ตัวนึง
ข้างหน้าข้างหน้าก็มี
Watch out!
เฮ้ย
โอ้โหข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย
Marked a location.
มาแล้ว
Marked a location.
มาแล้ว
โอ้ไม่มีคนอยู่ช่วย
ขายโดนไฟดักหน้าดักหลังเลย
เดี๋ยวเราไปหารอยสัก
ก็ตายห่า
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ตายห่าไป
ตัว
มีตัวอยู่หน้าหนู
ไปคิว
เฮ้ยเพื่อนโดนยิง เป็นไรเพียบเลย
เพื่อนเราอยู่ไหนอีกอะ
ที่ชุบไปเดี๋ยว
โอ้เหี้ยเต็มเลย
ไปเต็มเลยเดี๋ยวเป็ด เป็นที่เลยแล้วตี้อย่างตึงอ่ะ
Marked a location.
ตึงเปี้ยเลยแต่ผมไปชุบให้
Marked a location.
น่าอย่างนี้
I'm recalling a teammate.
มันอยู่ตรงไหน
ไปละไปละไปละอยู่บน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 
Thanks. Marked a location. Marked a location.
หนีหนี เล่นล่างเล่นล่าง
อ๋อมันบินแล้ว
บินไปไหน
เออมันบินกลับไปแล้วมันเห็นผมโผล่มา
มีสนะวิ่งกลับ
ระวังนะเบอร์สอง
ไม่มียาวเพื่อน
Help! Marked a location.
คิวเดียว
เจ็บหนัก
ทางไหนตัวหนึ่ง
โดนเอกกูเจ็บ
Marked a location.
ตัวหนึ่ง
Marked a location.
ชุด มีประเด็นอัน
ไม่มีเลยเพื่อน
Help!
อ๋อเนี่ยเต็มที่กับชีวิตได้เลย
โอ้โหด้านหลังเลย
ไปแล้วจ้า
ถอยลงมาเล่น
เต็มหน้าเลย บีที่15 วิ
จะหน่อยจะหน่อย อืม ยัง
ต้นไม้หน้าผมเนี่ย
ยัง
Watch out! Please recall me.
มันยังเหลือให้ชุบอยู่นะ
มันไม่กล้ามา
Marked a location.
หน้าผมเต็มเลย
มีตัวเข้านะ ตัวเข้าหลังตัวหนึ่งนะ
ชุบน้องก่อนวะ
I'm recalling a teammate. Thanks.
มันไปหมดแล้ว
ทีมเราไปที่สองตาย
มันอยู่ไหนกัน
ยังไม่ได้
มันบินหนีไปแล้วอะ
น่าจะไปหมดแล้ว
ไม่รู้บินไปไหน
Watch out!
เออไม่ยิงกันอยู่หน้าผมนี่
This way to the play zone.
เออคอยเซฟโพสเหรอ โก้โก้
ไม่มียาวอ่ะ
มีอยู่เนี่ยเอาปะ
มีอยู่
ได้ไง
I got supplies.
บินดิเพื่อน เนี่ยมีร้านค้าอยู่ตรงเนี้ย
ไม่มีตังค์
<laughs> เฮ้ยมีคนว่ะ
Marked a location.
ไว้มันเก็บของไว้มันหมดแล้ว ไม่ให้ฟาร์ม
พี่เอายาปะ เอา
เอา
เอาครับ
ซื้อไปหมดเลยเหรอได้แล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคมีใครเอายาไหม
เสียน้ำได้แล้ว
เอา
อยู่ไหนนะ
มาแบ่งมา
เขารู้ไหมคะว่าหนูเสียใจเขารู้ เขาบอกว่าเขาไม่อยากทำให้หนูเสียใจแต่
เฮ้ยเกียคิว
เฮ้ยมีคนโดดลงมา
มีตัวลงมาแล้ว
Marked a location.
แบ่งยาหน่อยไม่มี
Marked a location.
ยาพี่ให้ใครไปวะ เนี่ยเอาพี่เอานี่ไปอันโอเค
Marked a location.
ตัวไกลตัวไกล
ตัวไกลมีอ่ะ
Watch out!
โอ้ยโดนอีกอะไอสัตว์ฟุกจัด เฮ้ยฝั่งนี้มาว่ะพาวเวอร์
Watch out!
เฮ้ย
โอ้ยเฮียเฮีย
โอ้ตรงบ้านไม่เห็น
เข้าวงไหมเข้าวงไหม วงมานะ
ไปนี่
อยู่แต่ฟ้าไปเข้าวงเถอะ โหโคตรโล่งเลยสัตว์นะ
สโมกหมดนะสโมกไม่มี
ฝั่งนู้นเพื่อน
Watch out!
เอาตีบนเขาก่อน ตรงนู้นนะเพื่อน
Watch out! Help!
หน้าเรามีเหรอเพื่อน
อยู่ข้างข้าง
Watch out!
เออ
Help!
โอ้โหกระตุก
โอ้ย โอ้ ไอ้โอ้
หมดตี้เลยสัตว์
ยังไม่มีปืน
I need a weapon.
โอ้โห บริษัทเลยสักบอกเลย
โอ้
มันนี่คิว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนวะ บนหอคอย
แม่งลงมาเก็บเรือโคตรไว
ไอสัตว์ยัดหน้าแม่งเลยไอ้เหี้ย ชุบน้องก่อน ดูแลตัวเองเด้อ
Help!
เฮ้ยจากไหนวะ
<laughs>
โอ้โหไอ
หมด
Marked a
เวน
อะไร
location.
ข้างหลังผมข้างหลังผม
I'm recalling a teammate.
มีนะ
Thanks.
บ้านนี้ตัวไหน ระวัง
Help!
มีแต่ลูกซองเลย
เฮ้ย ต้องสโมกว่ะ
ไม่มีไม่มี
ยิงมาจากบนเขาอ่ะ จากหลังหินอ่ะ
Watch out!
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กำลังขึ้นไปดูให้แป๊บนึง
คิวดูหน่อยคิวกูฟุกไม่ได้หรอ
ไกลอยู่
สโมกไม่มี
ต้องไกลเลย
หลังนั่นก็ตัวนึง
สัตว์เอ้ยโดดลงมาเต็มเลยเพื่อน
ถ่ายได้ไหมเพื่อน
เฮ้ยมี ตัวโดดร่มมาแล้วตรงนี้
Watch out!
โอ้โห
ไม่ทันวะ
จะชุบได้
I'm recalling a teammate.
นิดเดียว
ไหวปะล่ะ
Thanks.
สู้ต่อหยอง
Marked a location.
เฮียกดไม่ลงเลย
ตรงไหนยิงกูอะ
โอ้ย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  ไอสัตว์เอ้ย
ชิวโดนตรงไหนกู
มันอยู่ตรงเนี้ยเพื่อน
สโมองไม่มีว่ะเพื่อน
Watch out!
เนี่ยชุบหลังต้นไม้ได้ อุ้ย
มีสะโพก
มี
ขอแล้วอันนึงเออกูเฮีย อยู่ไหนวะ เห็นมันปะ
น่ะอยู่หลังหินน่ะ
อยู่ไหน
ใช่ปะวะทิศ245เพื่อน
2 4 5อ๋อ ไม่เห็นไม่ น่าจะวิ่งเลย
เดี๋ยวหาปืนไปสู้ต่อ
อยากให้สอนลุคนี้นะคะมานี้เลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเพิ่งถึงบ้านแบบเลยออกมาใช้ชีวิตข้างนอกมาหน้าก็จะประมาณนี้
เบอร์สี่แล้ว เนี่ย
เบอร์สี่ยังไม่ตาย
นะคะต้อง บอกเลยว่าคลิปนี้ยาวโคตรใครอยากรู้แบบละเอียดยิบมาเริ่ม
เบอร์สี่ไม่รอเลยเพื่อน
พื้นผิวก็จะใช้แค่2ตัวนี้นะคะทุกคน
พี่
เริ่มที่นะ เริ่มไว้ก่อน
ไม่รอเลย
ได้ยาวเข้าใจสับติดอะทุกคน
มันรอ เกือบตายเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียว
แล้วก็ในหน้าแล้วก็ปัด
เอ้ยข้างบนมี airdrop
Marked a location.
เดี๋ยวกลับไปมาเอาเลือดก่อน
ไม่มีตัวกระโดดลงไปหาเบอร์สี่อ่ะ
Marked a location.
คือตอบตรงๆเลยคือมันเป็นภาวะทางจิตใจ
ใช่ไหม ไปเล่นตรงเบอร์สี่
ไปดิ
มันมาแค้นมันมาแก้
คิววิ่งคิว ไม่เห็นเบอร์สามเลยวะอ๋อ
กำลังเดินไป
ตัวมีตัวชิกูชิกูสองตัว ทีนี้
Marked a location.
ก็จะไปชุบเพื่อนเหรอพี่
เฮ้ยเห็นละ
มองเลยคิว ไหน ไว้
เก็บศพมันเลย
ไหนวะ
ได้จีน้องชาย
ตัวเดิมพี่ไอตัวดำป่ะใช่ตัวดำป่ะ
ใช่ เฮ้ยเสียงเท้า
อันนี้มานี่มานี่มานี่
Marked a location.
บ้านเห็ด
บ้านไหน
มันบอด
แล้วข้างบนไม่ยิงอะไรมา
Marked a location.
ไหนวะศพ
เฮ้ยมีคนมา
เรื่องนี้
ห้าบอท
มาพอดี
ยี่บอดเยอะจังวะ
I got supplies.
อายุ33ยังสวยนะยังต้องหาความในเมื่อจะมีพ่อมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคืออยากไปใส่ได้ไป
จาก1 เต็ม 10คะแนนเองเท่าไหร่ครับ คืออะไรครับ
ทีมก็ตามค่ะ
ที่เรียนเราครับ
เล่นเกมฟังเพลงค่ะ
เกมที่เราเล่นคือ
เราบอก
เพื่อนเล่นเยอะไหมเนี่ย
ไม่มีเพื่อน
เรือบอก
ค่ะเล่นคนเดียวว่าได้เรื่องลดน้ำหนักค่ะว่าไม่ หลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นคลิปอ้วนใช่ไหมเพราะว่าเวลาถ่ายคลิปอะไรเนี่ยทีก็
แล้วไอ้ที่ชนกับเราตั้งแต่ตอนแรกมันไปในหมด
เอ้านั่นไง
คือข้างหน้า
ไหนวะนู่นนู่นนู่น
ไหนวะ
Watch out!
ตรงบ้านเหรอ
โอ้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 ยายา
ไม่เห็นเหรอคิว
ไม่รู้อยู่ตรงไหน
เฮ้ย
เฮลมีพิษ ข้าจะตายแล้ว อ้า
เบอร์สาม
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เจ๋ว ไอตัวนี้แม่งยิงสองรอบแล้ว ตายสักที ต้ามียาปะ
มียาน้ำป่ะพี่
พี่ มีอยู่แบ่งอยู่ได้อยู่ อ๋อแต่ไม่มี first aid เลยมี first aid ปะ
มีอยู่
ขออันหนึ่ง
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยลิงก์ว่ะ
เหี้ย กูตายวะ
ตรงไหนวะพี่
ไม่เห็นไม่เห็น ยิงมาฝั่งนี้
Marked a location.
มึงผิดคนแล้วเนี่ย
ระวังนะพี่
ไม่เห็นไอคิวไม่เห็นไอคิว
Watch out!
วิ่งไปนู่นแล้ว
วิ่งเหรอ ตัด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 
ก็ถอดหมดค่ะจบที่ช่วยตัวเองเขาก็จะอัดคลิปเราแล้วก็เอาคลิปเราเนี่ยไปขายด้วยส่งไปทางครอบครัวค่ะ
มันต้องเข้า
เนี่ยขึ้นลง ค่ะก็ถามกันเลยอ่ะน้องรับแบบขายไหมอะไรเงี้ยอาชีพนี้มันแบบเป็นยังไง
มันขับรถแล้ววะ
ข้างหน้าก่อนเลย
แจ๋ว
สวย
อัดคลิปเราแล้วก็เอาคลิปเราเนี่ยไปขาย
เขาเรียกว่าหนีเสียบปากจระเข้อะพวกอยู่ทุกทิศ
มามอบ มามอบ
ข้างหน้าตัวเต็มเลย
เออเข้าวงเข้าวง
เดี๋ยว
อันนี้คอยคิดแล้วคอยก็แบบ คิดแล้วคอยก็ให้คนเดียวสองคืนคอยนอนแล้วก็รู้สึกแบบ ลูกๆมันลูกกับคอยมันม่วนอยู่บ่แบบมันมีความสุขอยู่บ่ ของบ้านของน้ำเนาะอันนี้ผมว่ามีการนัดกันเกิดขึ้นเลยแต่ว่าบอกกันว่าทำจากของมาเนาะ คือแล้วละตอนนี้เริ่ม
ตามไปขึ้นรถ
ยังไม่ได้แล้ว ทำอะไรกิน เป็นอะไร
ขับยากที่หายเลย
มาเลย มาแล้วนะมาเลย
Marked a location.
โอ้โห
มันก็น่ามันจำเป็น
ในบ้าน
นะเป็นงานนี้
บ้านไหน
เออมีบ่มีกับมัน
มีสไนป์อยู่เพื่อน
Watch out!
ไง นั่งนั่ง
เฮ้ยฝั่งนู้นมีอ่ะ ใช่ปะวะ
มีการนัดกันเกิดขึ้น
ไม่ใช่
ไม่เห็นโผล่เลย
Marked a location.
มีแต่ว่าใครจะได้ใจ คือเรื่องเนาะที่จะลงกับ
โดนไฟตัวเองตายที่อ่ะ
อ่ะว่าแล้วมันตาจะไหล
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อุ้ย
วันนี้เนาะคิดว่า
เล่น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 
คือการบังคับ แล้ว
ฝั่งไหนวะพี่
เนี่ย
Watch out!
ตายตายข้างหลังข้างหลังหมดข้างหลัง
บอกตำแหน่งอย่างเดียวเว้ย ไม่ยิงอะ
สองหัวเว้ย
เอ้ยเดินลงไปเปล่าวะผม
เดินไปเถอะเหลือสองตัวอุ้ย
Watch out!
ตัวชี้เป้า
รถ
ใช่อ่ะ
ตัวชี้เป้าอ่ะ
We're the best.
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม